สวัสดีครับผม oxดูหิวครับวันนี้เราจะมารีวิวนะฮะเนื้อโทมาฮอว์คออสวากิวครับแต่ว่าผมนะทำเนื้อย่างไม่เป็นครับ <laughs> เราจึงมีนี่ฮะผู้ช่วยพิเศษนะฮะพี่จูครับ
ครับ สวัสดีครับ
จูครับสวัสดีครับพี่วันนี้ผมสั่งมาเลยเนื้อโทมาฮอว์คออสวากิว
ครับสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตัวโทมาฮอว์คออสวากิวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อออสเตรเลีย
ซึ่งผมบอกว่าผมสั่งมานะฮะจากร้าน Love Cup Cafe บอกก่อนเลยว่าราคาเนี่ยถูกกว่าข้างนอกนะฮะครึ่งหนึ่งข้างนอกขายเท่าไหร่พี่
ข้างนอกปกติเขาขายกันโลประมาณ สี่พัน
แต่ร้าน Love Cup Cafe เนี่ยขายแค่
ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ
นี่อยากกินแล้วนะฮะอยากกินแล้วเรามาดูวิธีการทำแล้วลองมาชิมกันดีกว่าครับกับ oxดูหิวครับหิวหิวหิว ดูฮะเหมือนเทพเจ้าทอไหม นี่เนื้อส่วนนี้เนี่ยพิเศษยังไงพี่
ตัวนี้พี่ทำการซูวีมาแล้ว สี่ชั่วโมง
ซูวีคืออะไรฮะ
ซูวีคือการทำให้สุกด้วยอุณหภูมิต่ำ
อ๋อโอเคประมาณกี่องศา
ตัวนี้พี่ใช้ที่ หกสิบ องศาครับ เพื่อให้มันเป็นเนื้อแบบมีเดียม
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเนื้อเนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้วเราหมักแค่เกลือพริกไทย
ครับผม ครับ
นะครับแค่นั้นเลย
อ่าลองเลยอ่ะ นี่
ครับ ใส่พริกไทยเยอะได้เลย จะได้หอม
ยังไม่หมดนะต้องมีเกลืออีกนะอ่า
เกลือ
แล้วเราก็พลิกด้านผมขอลองทำได้ไหมพี่
อ่ะ ได้เลย
อ่ะผมขอลองทำหน่อย
ท่าทางจะลิ้นพันกันแล้วนะเนี่ย
นี่ อ่า
อ่ะ ตามด้วยเกลือ
ทำด้วยเกลือนะฮะ นี่ฮะ
สูงๆหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลือจะกระจก
นี่ต้องสูงๆนะไม่งั้นเกลือจะกระจุกลงไปนะฮะ
ขอใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันมะกอก จากนั้นตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาไปย่างได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะย่างเพื่อให้ผิวเขาสวย
อืม
อ่ะ
อ่ะโอเค
มาโอเค อย่าลืมนะครับ
ใบโรสแมรี่นี่ดูเสียงฮะ ไม่ต้องกลัวนะว่าข้างในจะดิบนะฮะเพราะว่าพี่จุนะฮะทำการซูวีเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกนะฮะว่าซื้อข้างนอกเนี่ย สี่พัน นะต่อโลนะฮะแต่ซื้อที่ร้าน
ถ้าเป็นวากิวเนี่ย สองพันห้าร้อย ครับ
สองพันห้าร้อย
ตรงนี้นอกจากตัวนี้แล้วก็จะมีพวกเนื้อเมลทีคนะครับ แล้วก็ไปเนื้อไดเอท สามสิบ วัน
เมนูอื่นมีไหมครับ
เมนูอื่นก็มีครับ ก็มีอย่างไส้ย่าง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือไส้เนี่ยเราจะซูวีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
นี่อย่างนี้นะ
นะครับ เพื่อให้คนที่บ้านเนี่ยสามารถไปเข้าหม้อลมร้อนได้เลย
นี่ฮะ นี่อ้าว
เปิดที่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
อืม
นะครับ ประมาณ สิบ นาที ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
นี่ฮะ นี่ฮะ ระหว่างรอผมจะมากินไส้โชว์ลองเลยฮะ อืมนุ่มไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นคาวเลยพี่อันนี้การันตีด้วยเกียรติของลูกเสือเลย อืม
โอเค แต่ที่ขอทอสนะ คราวนี้ถ้าหากว่าเราจะย่างเนี่ยใช้ทอสเอาก็ได้
ครับผม
ก็คือเผาเลย
โอ้
นะครับ หรือเราจะใช้วิธีการ กลับเข้ามาย่างก็ได้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับนะครับถัดมา
เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
เราจะทำการพักเนื้อนะครับสักห้านาทีถึงสิบนาที
นี่
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ชิ้นต่อไป แหมพอปะแป้งสามนี่ท่ามาเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไร
สัน เอาไปคลุกกับเกลือ
โอ้ดูเสียงนะดูเสียงนะ
ตัวนี้เป็นเนื้อออสนะครับซึ่งความมันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมี อ่ะโอเค
ดูดิ น่ากินไหม อยากจะกัดถืออย่างเงี้ยแล้วกัดกินทั้งคำเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าพักเนื้อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกับ oxดูหิวครับหิวหิวแด
หลังจากพักเนื้อเสร็จแล้วเรามาหั่นกันได้เลย
เริ่มต้นในการเลาะกระดูกของเขาออกนะ นี่ไง บอกเลยว่าผมมาชิมอย่างเดียวร้านนี้ผมไม่ทำไม่เป็นหรอกแต่ผมเนี่ยการันตีได้เนี่ยนี่ไง กระดูกเนี่ยอย่าทิ้งนะ
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปให้หมาขอขอน้ำจิ้มด้วย
หมาคุณคุณนะเนี่ย
หยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะ
อ่าโอเค
นี่คือมีเดียม
ใช่ครับเนี่ยครับ
เฮ้ยแต่มีมีเดียมมีเดียมปกติมันจะสีออกเอ่อน้ำตาลน้ำตาลอันนี้เป็นสีชมพูนะพี่
ใช่เพราะเราซุยมาแล้วเห็นครับแล้วเนี่ยเขาเป็นเนื้อวากิว
อ๋อนี่ฮะ นี่นะควันยังออกมาอยู่เลยนะ
นะครับเขาจะติดมันหน่อยๆใส่มัน
มีมันแทรกนิดนึงนะฮะ
นะครับอ่ะ
วากิวออสเตรเลีย
ใช่ครับ
อืม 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 นุ่มมาก อืม ฟินลอยเลยฮะ
หรือถ้าเรานะครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแบบไทยๆอ่ะเรากินแบบไทยๆครับ
ผมเนี่ยเป็นคนโชคดีมากเพราะว่าส่วนนี้อร่อยที่สุดในเนื้อชิ้นนี้ฮะ
แจ่ว ใช่ครับผมชอบเพราะว่าเนี่ยตรงขอบๆเนี่ยเขาจะติดมันแล้วก็กรอบๆหน่อย
นี่เป็นไงแล้วจิ้มน้ำจิ้มไทยสไตล์ของสูตรของทางร้านนะกินทั้งคำบอกเลยวันนี้มีความสุขนะฮะสำหรับสายเนื้อนะต้องโดนนะทั้งคำฮะบอกเลยมาลองเลยแล้วกัน นะ ฟินโอ้หอม มันไม่เหนียวเลยถ้าเหนียวนะมาหาผมเลยผมเลี้ยงไปอีกอันนึงอ่ะลองดูมาต่อเลย
อ่ะโอเค อ่ะครับ ด็อกลองชิมก่อนไหมครับ
อ่ะผมลองชิมก่อนทั้งคำนะ อันนี้ความนุ่มจะน้อยกว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ เพราะว่าตัวเมื่อกี้เนี้ยเขามีมันแทรกอยู่ในเนื้อ
อืม
นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ ถ้าลองดูความสุกมันจะสุกมาพอดีแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นแบบประมาณมีเดียมพอเราซุยมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ลองชิมสดๆแล้ว
อ่ะ
ลองชิมแบบไทยๆต่อ
นี
นะครับ
่
คนไทยต้องน้ำจิ้มแบบไทย
น้ำจิ้มสูตรของทางร้านนะฮะ ลองเลย ผักดิบนิดนึง อืม เฮ้ยโอเค แบบไปไทยได้กินไทยเลยคิดถึงบ้านเลยฮะสายไม่มันสายลดความอ้วนอันนี้แนะนำเลย
แนะนำเป็นตัวกราฟีแต่ถ้าใครชอบกินมันก็แนะนำเป็นวากิว
อืม อืมสำหรับใครที่จะสั่งเนื้อวากิวกับเนื้อ grass feed แบบนี้นะฮะในราคาที่ไม่แพงโทรมาเลยที่ร้าน Love Cup Cafe นะฮะมีทั้ง Delivery นะฮะ Grab GrabFood แพนแพนนงแพนด้าอะไรมีหมดทุกอย่างหรือจะปรึกษาเรื่องเนื้อปรึกษาพี่จุได้นะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาตรงนี้หรือใครสะดวกมาที่ร้านก็มาที่นี่เลยฮะ Love Cup Cafe ที่บ้านกล้วยไทรน้อยบางบัวทองใกล้ๆนี่เองนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณพี่จูมากสำหรับเนื้อดีๆอาหารอร่อยทุกอย่าง perfect นะครับขอบคุณ
ครับผม ได้เลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ
หิวหิวแด่